รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วหนูว่าคิดแบบหนูไม่รู้จักเลยบางทีปั่นๆไปไม่รู้จักยิ้มให้กันทักทายกัน ในใจหนูคิดว่าโหนี่ถ้าหนูขับรถอะแล้วหนูลองปาดหมายถึงรถยนต์แล้วปาดอะคนที่หนูปาดเขาต้องด่าหนูแล้วในรถ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้หญิงดีกรีดีนะครับฝีปากกล้ากะละแมพชรศรีเบญจมาศ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการกาละแมค่ะแต่ละผมยุ่งกันไปหมดเลยทีเดียวนี่โอ้แฟนรายการก็มีกันทั่วทุกภาคและทุกจังหวัดนะคะคุณเอ๊ะไม่ทราบว่ารับทีวีดิจิตอลกันได้หรือยังคะคุณ ถ้ารับไม่ได้ก็ดูผ่านพวกโซเชียลมีเดียอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่ามีอยู่จังหวัดหนึ่งนะดิฉันก็ชอบทะเลสวยนั่นก็คือจังหวัดกระบี่แต่นอกเหนือจากว่าทะเลสวยน้ำใสนะเขายังมีของดีอีกเยอะแยะมากมายวันนี้มีแฟนรายการรุ่นเด็กซึ่งดิฉันบอกเลยว่าโตขึ้นเขาจะสวยเหมือนดิฉัน ขอเชิญพบกับน้องสาวดิฉันได้เลยเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กาละแมวันนี้หนูจะพาพี่กาละแมมาชมของแปลกที่จังหวัดกระบี่เป็นทางม้าลายที่รับรองว่าพี่กาละแมไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่กาละแมทางม้าลายที่หนูเล่าให้พี่ฟัง นอกจากนั้นเราก็มีอนุสาวรีย์ปูดำและอนุสาวรีย์นกออกด้วยค่ะ นอกจากอนุสาวรีย์และทางม้าลายแล้ว ที่จังหวัดกระบี่ยังมีไฟแดงที่ไม่เหมือนใครอีกด้วยค่ะ อันนี้เป็นไฟแดงเสือเขี้ยวดาบค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่กาละแมอย่าลืมมาเที่ยวกระบี่นะคะ บ๊ายบาย
เออ น่ารักมะ พี่การาแมรู้สึกดีใจมากๆอ่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่พาเที่ยวกระบี่นะคะคือจะบอกเลยว่ากระบี่นะในตัวเมืองที่เขามีแบบอนุสาวรีย์เป็นนู่นเป็นนี่นั่นน่ะเพราะว่าอะไรอย่างเช่นว่าทางม้าลายอันนั้นคือเพื่อให้เป็นความสนใจคือถ้าเป็นตัวม้าลายคนขับรถมาจะได้หยุดคนข้ามก็จะได้นี่ทางม้าลายจริงๆนะอย่างเช่นในปูดำปูดำนี่คือเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ก็จะได้รู้ว่ากระบี่ก็อุดมสมบูรณ์และที่มีช้างแล้วมีแบบว่าถือดาบนี้นะเมื่อก่อนกระบี่มีช้างมากที่สุดในประเทศไทยช้างเผือกเชือกแรกที่พบแล้วถวายในหลวงที่เราเคยเห็นภาพกันก็มาจากกระบี่นั่นเองแล้วที่มีมนุษย์โบราณนะเพราะว่าอะไรเขาขุดพบซากฟอสซิลมนุษย์โบราณซากดึกดำบรรพ์นะอยู่ที่นั่นรวมทั้งเสือเขี้ยวดาบด้วย นกออกเป็นไงนกออกนกออกเป็นนกในตระกูลเหยี่ยวค่ะเป็นไอดอลของชาวกระบี่เขาเลยแบบว่าเชิดชูอย่างนี้บินสูงมองไกลใจแน่วแน่และรักสันโดษค่ะนี่ ฉายาของเขาจังหวัดไหนดีมีของเด็ดมีของดังนะอยากจะมีมัคคุเทศก์น้อยอย่างนี้มาแนะนำจังหวัดตัวเองก็เชิญได้เลยนะคะติดแฮชแท็กใน IG ของตัวเองก็ได้ว่าKalamareTVดิฉันจะรอดูอยู่นะคะเอาล่ะมาถึงช่วงนี้มีปัญหาไหมคะถ้ามีก็ต้องปรึกษา